ท่านผู้ชมครับ มาถึงช่วงนี้ครับผม
ครับ
เราจะพาท่านผู้ชม
ไปรู้จักกับประวัติหลวงพ่อโอภาสีอย่างละเอียด
อย่างละเอียดเลยนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเล่าทุกอย่างอย่างละเอียดตั้งแต่เอ่อ
ท่านมาจากไหน
มาจากไหน
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
อำเภอปากพนัง
มีพี่น้องกี่คน
อ่าครับ
บวชเรียนที่ไหน
แล้วยังไงถึงเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
อ่า
อยู่ที่ไหนวัดอะไร
ครับ
แล้วตอนหลังทำไมถึงมาอาสมบางมด
อืม
อืม
ครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับประวัติของหลวงพ่อโอภาสีอย่างละเอียด
ครับ
พร้อมๆกันเลยครับ
ครับ
ประวัติหลวงปู่โอภาสี หลวงปู่โอภาสีท่านมีนามเดิมว่านายชวนมลิพันธ์ บิดาของท่านชื่อนายมิตรมลิพันธ์ มารดาของท่านชื่อนางร้วนมลิพันธ์ ท่านมีพี่น้องอยู่แปดคนเป็นหญิงสี่คนเป็นชายสี่คน บ้านเกิดของท่านอยู่ที่บ้านตรอกไฟฟ้าอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช หลวงปู่โอภาสีท่านเกิดเมื่อวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้าปีกุล ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านเป็นบุตรคนโต ถัดมาคือนางแคมลิพันธ์ คนที่สามคือหลวงพ่อกิมเสง ทิตธรรมโม เด็กหญิงส้มอิ่ม ตายเมื่อตอนเด็ก นายชมมลิพันธ์ นางห้วนมลิพันธ์ นายแปลงมลิพันธ์ และนางกิมหัวมลิพันธ์ ตระกูลฝ่ายโยมบิดาของหลวงปู่นั้นมีเชื้อสายคนจีน ครอบครัวมีฐานะพอกินพอใช้ ตอนหลวงปู่โอภาสีเป็นเด็กนั้น พ่อแม่ของท่านตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ บ้านในไร่ติดกับวัดใน มีที่ดินพอสมควร บิดาท่านไม่ถนัดในการทำไร่ทำสวนทำนา ท่านชอบค้าขายมากกว่า บิดาท่านจึงย้ายครอบครัวออกมาตั้งบ้านใหม่ ที่ชุมชนตรอกไฟฟ้าหรือที่บ้านปากสะ เด็กชายชวน จึงได้มาเติบโตขึ้นที่บ้านตรอกไฟฟ้านั่นเอง บิดาของท่านประกอบอาชีพค้าขายทางเรือคือเอาของกินของใช้เนี่ยไปเล่ขายตามคลองต่างๆในย่านอำเภอปากพนัง เด็กชายชวนมลิพันธ์เป็นเด็กสุภาพเรียบร้อย พูดจานุ่มนวลตลอดมา และส่อแววเฉลียวฉลาดมาให้เห็นตั้งแต่เด็ก มีความขยันขันแข็งในการงาน ตอนเด็กท่านใฝ่ฝันว่าจะเรียนหนังสือให้สูง แต่เนื่องจากครอบครัว พ่อแม่จะต้องส่งเสียน้องๆจึงเป็นภาระ และถ้าหากไปเรียนอีกคนหนึ่ง ก็จะเป็นภาระขาดกำลังสำคัญที่จะช่วยเหลือครอบครัวไป พ่อแม่จึงได้บอกให้ทราบว่า ไม่สามารถที่จะส่งเสียให้ลูกเรียนได้นะ ลูกต้องช่วยพ่อแม่ ทำมาหากินก่อน น้องๆยังเล็กกันอยู่ แต่เด็กชายชวนก็ลบเล้าบิดามารดาอยู่เรื่อยๆว่าอยากจะเรียนหนังสือ บิดาก็เลยพาไปฝากไว้ที่วัดใกล้ๆบ้าน เพื่อที่จะเรียนหนังสือไปด้วยแล้วก็มาช่วยงานครอบครัวได้ด้วย วัดที่ท่านไปศึกษาเล่าเรียนตอนเด็กก็คือวัดใต้ หรือวัดนันทาราม อยู่ใกล้บ้านท่านนั่นเอง เป็นลูกศิษย์อยู่ที่วัดนั้นจนกระทั่งอายุได้สิบห้าปี เรียนหนังสือจบชั้นสูงสุดของวัดนั้นแล้ว ท่านก็บอกกับบิดามารดาว่าอยากจะเรียนต่อให้สูงขึ้นไปอีก และนั่นหมายถึงว่าจะต้องไปเรียนต่อในเมือง จะเสียค่าใช้จ่ายสูงมาก ทางพ่อแม่ซึ่งมีภาระต้องเลี้ยงน้องอีกเจ็ดคนที่ยังเล็กๆกันอยู่ เด็กชายชวนเข้าใจดีจึงได้บอกกับพ่อแม่ว่า ผมจะขอบวชเป็นสามเณร ซึ่งจะได้เรียนทางธรรม และจะได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายทางครอบครัวลงไปได้บ้าง บิดาจึงจัดให้บวชเณรในปีนั้นเอง ได้เข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดนันทารามหรือวัดใต้ ที่ใกล้กับบ้านเกิดของท่านที่อำเภอปากพนังนั่นเอง โดยมีท่านสมภารนนท์เป็นเจ้าอาวาสวัดใต้ในขณะนั้นเป็นผู้บรรพชาให้ ในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ได้บวชแล้วสามเณรชวนก็อยู่ที่วัดใต้หรือวัดนันทารามได้หนึ่งปี ท่านสมภารนนท์เห็นว่าสามเณรชวน เป็นคนรักการศึกษาเล่าเรียนมากๆมีความฉลาด จึงอยากจะส่งเสริมให้เรียนต่อ สูงขึ้นไปอีกในทางปริยัติธรรม ท่านก็เลยพาไปฝากให้ศึกษาปริยัติธรรมณวัดท่าโพ ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งในสมัยนั้นเป็นสำนักเรียนปริยัติธรรมที่ใหญ่ที่สุดของ นครศรีธรรมราช สามเณรชวนได้ศึกษาอยู่สามปี เพราะท่านเป็นคนเรียนเก่งมาก เข้าใจหลักธรรมได้ดีจึงสอบได้ทุกปี เพียงสามปีก็สอบได้นักธรรมเอกแล้ว ครูบาอาจารย์ในสำนักวัดท่าโพมีความเห็นว่าควรจะส่งเสริมให้เรียนต่อไป อีกทั้งทางด้านภาษาบาลีณสำนักเรียนวัดบวรนิเวศที่กรุงเทพ ต่อมา จึงจัดการส่งตัวท่านมาเรียนต่อที่กรุงเทพ สามเณรชวน มาเรียนภาษาบาลีได้เพียงไม่นาน ท่านก็มีอายุครบอุปสมบท จึงได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดบวรนิเวศ พระมหาชวนวัดบวรนิเวศ ประวัติหลวงปู่โอภาสีสมัยอยู่วัดบวรนิเวศ ท่านได้เคยศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีที่นั่น จนกระทั่งได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ และท่านได้มีความรู้ทางด้านปริญญาจึงได้เป็นพระมหา ท่านได้ศึกษาอยู่ที่วัดบวรนิเวศหลายปี อยู่จนได้ปริญญาธรรมแปดประโยค และเก่งทางด้านภาษาต่างๆอีกมากมาย จนเชี่ยวชาญในหลายภาษาเช่น บาลี สันสกฤต ฮินดู อังกฤษ เป็นต้น เป็นที่ยอมรับกันในบรรดาเพื่อนสหธรรมิก และครูบาอาจารย์ของท่านมากมายว่า พระมหาชวนเป็นคนเรียนเก่งมาก ขยันศึกษาหาความรู้จริงจังต่อชีวิตมาก จนได้รับหน้าที่เป็นครูสอนพระปริยัติธรรม ทั้งบาลีและสันสกฤต ลูกศิษย์ที่ท่านได้เคยสอนไว้หลายรูป ที่เคยเรียนกับท่าน ณ วัดบวรนิเวศนี้ ส่วนใหญ่จะได้เป็นพระเถระผู้ใหญ่ ในคราวต่อมาของประเทศไทย พระมหาชวนหรือหลวงปู่โอภาสี สมัยอยู่วัดบวรนิเวศนั้น ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยมากๆ และท่านยังสนใจศึกษาทางด้านวิปัสสนากรรมฐานอีก จึงทำให้ท่านมีวัดปฏิบัติค่อนข้างจะแตกต่างไปจากพระนักศึกษาธรรมทั่วไป ท่านใช้ชีวิตอย่างสันโดษ มีความคิดเรื่องธรรมะลึกซึ้งมากๆ มีความรู้ทางด้านปริยัติธรรมอย่างแตกฉาน ซึ่งจะพบเห็นได้จากหนังสือบทกลอนเก่าๆ ที่ท่านเคยเขียนเอาไว้ในสมัยอยู่วัดบวรนิเวศ ซึ่งในตอนนั้นท่านได้เปลี่ยนชื่อท่านเองเป็นโอภาสีแล้ว โดยท่านให้เหตุผลในการเปลี่ยนชื่อไว้ว่า พระมหาชวนนั้นได้ตายไปจากโลกนี้แล้ว ต่อจากนี้ไปมีแต่เราโอภาสี เหลืออยู่เพียงเท่านั้นเอง ท่านจึงใช้นามปากกาเขียนแต่งหนังสือ แจกคนที่สนใจหลักธรรมของท่าน นามว่าโอภาสีบวรนิเวศ ท่านได้แต่งหนังสือไว้หลายเล่ม ส่วนใหญ่จะแจกแก่ผู้สนใจเท่านั้น ความเป็นอยู่ของท่านค่อนข้างแปลกไปจากพระในวัด ทั้งการปฏิบัติทั่วไปหลายๆอย่าง ท่านมุ่งหวังไม่ใช่เพียงเพื่อต้องการศึกษาพระปริยัติธรรมเท่านั้น หากแต่มีความปรารถนาความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายทั้งปวง เพื่อมุ่งให้สำเร็จพระอรหันต์ดับกิเลสให้หมดสิ้น นับตั้งแต่นั้นมา จะพูดกับคนที่พบเจอท่านว่า พระมหาชวนนั้นได้ตายไปจากโลกนี้แล้ว ตั้งแต่นี้ไปเหลือเพียงเราคือโอภาสีเท่านั้น ทุกคนได้ยินเช่นนั้นก็ต่างคิดว่า ท่านได้ค้นพบแสงสว่างแห่งธรรมในรูปแบบใหม่ บางคนก็พูดในทางไม่ดีหลายอย่างมากมาย นับตั้งแต่นั้นมาของทุกอย่างที่เป็นของส่วนตัวของท่าน ท่านจะนำไปเผาไฟหมดสิ้นทุกอย่าง เคร่งครัดในการทำวัดเช้าเย็น และปฏิบัติกรรมฐานโดยการบูชาไฟหรือเพ่งกสิณไฟในรูปแบบใหม่ ซึ่งเกิดความแตกต่างไปจากพระมหาชวนคนเดิม และพระภิกษุในวัดบวรนั้นด้วย แต่ก็มีคนศรัทธาและนับถือท่านมากกว่าเดิมเสียอีก สิ่งที่แปลกอีกอย่างหนึ่งคือ ท่านจะนับถือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ามากๆซึ่งจะสังเกตได้จากภาพถ่ายต่างๆในกุฏิของท่านจะเป็นรูปรัชกาลที่ห้ามากมาย และรูปถ่ายของท่านส่วนมาก จะมีพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ห้าถือไว้ที่มือท่านเสมอ และท่านยังมีรูปหล่อทองเหลือง ทองแดงรมดำของรัชกาลที่ห้า บูชาอยู่ในกุฏิของท่านตลอดตั้งแต่ท่านบวชเป็นสามเณรแล้ว หลวงปู่โอภาสีได้กล่าวสรรเสริญพระบารมีรัชกาลที่ห้าไว้ว่า พระองค์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในโลก ที่มีบุญญาภินิหารอันยิ่งใหญ่มาก ปรากฏพระนามไปทั่วทิศ ทรงเล็งการไกลอะไรไว้ไม่เคยผิดพลาด อีกทั้งทรงปราดเปรื่อง ชำนิชำนาญในการรัฐประศาสน และทรงพุทธวินัยอย่างเคร่งครัด ทรงปลดปล่อยทาสให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินสยาม ในวัดบวรนิเวศแต่ละวัน นับตั้งแต่นั้นมา ท่านจะไม่ค่อยพูดจากับพระในวัดสักเท่าไหร่ ท่านพูดเท่าที่จำเป็น ท่านจะเน้นการปฏิบัติมากๆจนพระในวัดเห็นการบูชาเพลิงของท่านในแต่ละวันเป็นเรื่องแปลกพิสดารไปตามๆกัน พระในวัดบางองค์ก็กลัวไฟจะไหม้กุฏิและวัด และในบางครั้ง ท่านก็ได้ออกเดินธุดงค์ไปหาความสงบสุขตามป่าต่างจังหวัดต่างๆบ้าง เพื่อปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน และระหว่างทางที่เดินธุดงค์ไปนั้นท่านก็ได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสมุนไพรรักษาคนต่างๆไปด้วย รวมถึงว่านร้อยแปดชนิดต่างๆมากมาย และได้เก็บสะสมเอาติดตัวท่านไว้ไปในสถานที่ต่างๆใช้ในการรักษาตนเอง และผู้อื่นที่พบเจอ ท่านตามทาง ที่ท่านธุดงค์ไป การเดินธุดงค์จากวัดบวรไปจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเกิดของท่านและแวะพักผ่อน เดินตามจังหวัดต่างๆก็ทำให้ท่านได้พบแสงแห่งธรรมในแง่มุมแบบใหม่ กลับจากเดินธุดงค์ไปเยี่ยมบ้านเกิดของท่านแล้ว ท่านก็เดินกลับมาวัดบวรอีก พระภิกษุและสามเณร ที่เคยได้รับการอบรมสั่งสอนจากท่าน ในการที่จะเตรียมตัวสอบเปรียญธรรมในแต่ละปี มารอพบท่าน และขอให้ท่านช่วยกวดวิชาติวเข้ม เพื่อเตรียมตัวสอบในปีใหม่ มารอพบท่านที่หน้ากุฏิ ท่านบอกกับศิษย์ไปว่า ทฤษฎีทั้งหลายได้สั่งสอนให้ไป แม้จะรู้แล้วอย่างถ่องแท้ แต่ถ้าเราไม่นำไปปฏิบัติ ก็ไม่อาจพิสูจน์ความจริงได้ แล้วถึงจะสอบปริญญาธรรมได้เก้าประโยคก็ไม่สามารถจะไปนิพพานได้นอกจากจะปฏิบัติธรรมตามแนวที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะ ไว้เป็นแนวทางเท่านั้น ถึงจะนิพพานได้ หลังจากกลับมาจากการเดินธุดงค์ในครั้งนั้นท่านก็เริ่มบำเพ็ญอย่างเคร่งครัดมาก จากนั้น ก็มีประชาชนให้ความเคารพท่านอย่างมากเพราะท่านเป็นพระที่สันโดษ อยู่ในวัดไม่ค่อยยุ่งกับใครๆวันวันหนึ่งในกุฏิ ทุกวันที่ท่านจะต้องไปปฏิบัติภารกิจเป็นประจำก็คือ จะนั่งสมาธิ เพื่อเข้าฌานเหมือนเกจิอาจารย์องค์อื่นๆแต่สิ่งที่แปลกไปก็คือ คนนำของมาถวายท่านมากท่านก็จะเผาไฟมากเช่นกัน ไม่เก็บไว้เลย แต่จะแจกสามเณรในวัดและประชาชนไปบ้าง นอกนั้นโยนเข้ากองไฟหมด จนกุฏิของท่านมีควันไฟพุ่งออกมามากมายเต็มไปหมด จนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายทั้งในวัดและนอกวัดต่างๆนานาว่า ถ้าเผาของแบบนี้ไฟอาจจะไหม้วัดได้ จนวันหนึ่ง มีพระในวัดและชาวบ้านข้างวัดได้นำเรื่องไปบอกเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศและพระอุปัชฌาย์ของท่าน ที่ท่านไปฝากตัวเป็นศิษย์ ตอนมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครั้งแรก คือสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ หรือหม่อมหลวงชื่นนพวงศ์ ให้เรียกตัวท่านมา ว่ากล่าวตักเตือน ในการที่ท่านเผาของในวัดบวรนิเวศนี้ ว่าสักวัน ไฟอาจจะไหม้วัดได้ แต่การบูชาเพลิงของท่านก็ยังมีขึ้นอีก หลวงพ่อจะไม่ออกไปไหน ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ท่านจะฉันอาหารเพียงมื้อเดียวคืออาหารกลางวัน แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ฉันข้าวเลยด้วยซ้ำไป เพราะท่านจะตักข้าวใส่ปากเพียงสามคำเท่านั้น ก็ไม่ฉันต่ออีกแล้ว ท่านก็ยังครองตัวอยู่มาได้ ก็เป็นเรื่องที่แปลกแก่ลูกศิษย์ลูกหา ผู้ที่พบเจอท่านในวัดบวรนิเวศ ภายในห้องของท่าน สิ่งที่ทุกคนมองเห็น พบมากมายที่สุดก็คือ พระบรมรูปพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าเต็มไปหมด ที่กุฏิของท่านไม่ว่าจะเป็นรูปเล็กหรือว่ารูปใหญ่ ท่านจะบูชาไว้มากมาย ส่วนในเรื่องกิจกรรมของพระสงฆ์ทั่วไปที่พึงกระทำก็คือ การลงไปสวดมนต์ในโบสถ์การทำวัดเช้าวัดเย็น และวันสำคัญต่างๆทางพุทธศาสนา ท่านก็ปฏิบัติตามประเพณีไม่เคยขาด เมื่อเสร็จแล้ว ท่านก็กลับมาขึ้นบนกุฏิของท่าน บำเพ็ญเพียรตามแนวของท่านตามเดิม ท่านจะนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาแบบนี้ทุกวันจนสว่างทีเดียว สิ่งที่ท่าน ให้คำอธิบายในการเผาสิ่งของต่างๆของท่านนี้คือ โดยปกติแล้ว พระเพลิง เผาผลาญสรรพสิ่งอื่นใดในโลกจนมอดไหม้ เป็นจุนมหาจุนไปหมดสิ้น ก็จัดว่าเป็นธาตุที่มีความร้อนสูงอยู่แล้ว และถึงกระนั้นจิตใจของมนุษย์นั้น ยังมีความร้อนแรงยิ่งกว่ากองเพลิงเหล่านั้นเสียอีกนั่นคือ ความร้อนของมนุษย์นั้นเกิดจากการถูกเผาผลาญของดวงจิตด้วยโลภะโทสะโมหะ อวิชชาต่างๆอีกมากมาย และการที่ท่านได้นำเอาสรรพสิ่งของวัตถุทั้งหลายที่คนนำมาถวายไปเผาทำลายลง ก็เพื่อเป็นพุทธบูชา และเป็นการดับกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้หมดไป ในจิตใจของเรานั่นเอง